วัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมโกโจ Satoru อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวโปรโมชั่นของเซิร์ฟที่มีชื่อว่า Letter Spec นะครับผมแนวฟรีแลนซ์นะครับทุกคน ก็จะมีเป็นเซต50เซต150 แล้วก็เซต300นะครับผมแล้วก็จะเป็น กาชาสุ่มเซตนะครับทุกคนเติมเงิน 1,000 บาทจะได้รับเซต50 64 เซตแล้วก็158 เซตแล้วก็300จำนวน 6 เซตนะครับทุกคน แล้วก็ กาชาสุ่มจำนวน 76 ลูกนะครับผมแล้วก็เติมเงิน 500 บาทได้รับเป็นชื่อสี 300 บาทได้รับเป็นตัวละคร 300 นะครับผม ความสามารถก็คือวิ่ง 40 รีเลือด 2 ถึก 30 นะครับทุกคนแล้วก็ตัวละคร 500 วิ่ง 50 รีเลือด 3 แล้วก็ถึก 40 นะครับทุกคนแล้วก็ตัวละครพันคาเนกินะครับผม วิ่ง 60 รีเลือด 5 แล้วก็ถึก 45 นะครับทุกคน จะมีเป็น เซตพันแล้วก็เซต1,500นะครับทุกคนแล้วก็เซต2,000แล้วก็ พก3,000นะครับทุกคน ต่อไปจะเป็น ยอดสะสมนะครับ ทุกคนก็จะมีเป็นยอดสะสม 3,000 แต้มเป็นปืนนะครับผมแล้วก็เป็นมีด 5,000 นะครับทุกคนแล้วก็เซต5,000 นะครับผมแล้วก็สะสมแรก 8,000 จะเป็น UR นะครับผมปืนแรงถึกสุด ในระดับ UR นะครับผมแล้วก็สะสมแรก 8,000 จะได้ รับแค่ 1 เซตระดับเซต UR ปืนแรงสุดถึกสุดในระดับ UR นะครับผมแล้วก็สะสมแรก 10,000 นะครับทุกคนจะเป็น เซต UR นะครับผมถึกสุดแล้ว ระดับ UR ได้ปืนแรง 1,550 นะครับทุกคนมีด damage 2,150 แล้วก็ฟันเร็วนะครับผมแล้วก็กระเป๋า 3,000 แล้วก็ชื่อสี RGB สุดเท่นะครับทุกคนแล้วก็ผมลืมบอกครับผม จะเป็นตัวละคร 5,000 นะครับผม ก็คือตัวดีสุดในเซิร์ฟนะครับผมสะสมแรก 5,000 แต้มต่อตัวนะครับทุกคนจำกัดแค่ 5 ตัวในเซิร์ฟนะครับผมแล้วก็พร้อมเอฟเฟกต์ ไฟวิ่งแบบรอบตัวนะครับทุกคน ต่อไปจะเป็น กล่อง 500 นะครับทุกคนก็คือเติม 500 ได้รับ 1 กล่องนะครับผม ของในกล่องก็จะมีเป็นพวก 2S 3S แล้วก็ EX นะครับผม แล้วก็จะเป็นพวกปืน 3,000 นะครับทุกคน ก็จะเป็นพวก UR ออกยากแล้วก็ตัวละครนะครับผม ตัวละครเนี่ย ตัวละคร Legend นะครับทุกคนจะวิ่ง 62 รีเลือด 7 แล้วก็ถึก 48 นะครับ นี่จะเป็นของฟาร์มตัวละครระดับพันนะครับ ทุกคนจะเป็น ความถึกเท่ากับระดับ UR แล้วก็ตัวละคร SSR แล้วก็ตัวละคร XS แล้วก็ตัวละครระดับ S นะครับทุกคน อันนี้จะเป็นเติมเงินครบ 5,990 5,999 นะครับทุกคนรับของทันทีไปเลยครับ ไม่ต้องเอาแต้มไปแลกนะครับ ทุกคนจะเป็นระดับ UR นะครับผมจะมีเป็น เซตนะครับ แล้วก็ปืนแล้วก็ตัวละคร 5K พร้อมเอฟเฟกต์นะครับผมตัวละครดีสุดในเซิร์ฟระดับ 5K นะครับทุกคนแล้วก็มีด 5K นะครับผม ความแรงก็คือ 2,150 นะครับทุกคนพร้อมเอฟเฟกต์นะ อันนี้จะเป็นเซตจากการ craft นะครับผมใช้ตัว P กด craft นะครับทุกคน เซตสุดแรงระดับโหดแน่นอนนะครับทุกคนกดตัว P สามารถ craft ในเกมได้เลยนะครับผม นี่เป็นกล่องในร้านค้านะครับทุกคนจะมีเป็นพวกตัวละครนะมีระดับ A ระดับ S ระดับ 2S แล้วก็ระดับ SSR นะครับทุกคน ซื้อได้ที่แอดมินนะครับผมกล่องละ 20,500 GC นะครับทุกคน จะเป็นพวกชื่อสีพื้นหลังนะครับทุกคนเติมเงินสะสมครบ500 บาทเลือกได้เลยนะครับผมว่าอยากได้เป็นแบบไหนนะ จะเป็นกิจกรรมออนเวลานะครับผมได้เป็นพวกโล่แล้วก็พวก กล่องสุ่มตัวละครนะครับทุกคน จะเป็นแชร์กลุ่มโปรโมชั่นนะครับผมรับเซตสติเกตแล้วก็กระเป๋าแล้วก็กล่องฟรี1กล่องนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปรีวิวเซตให้ดูแล้วก็จะไป เปิดกล่องให้ทุกคนดูนะครับผมไปครับทุกคนไปเจอกันดีกว่าจุ๊บจุ๊บรีวิวเซตกันดีกว่านะ เซตแรกก็จะเป็นเซต50นะครับทุกคน ก็ปืนจะ damage 325นะครับผมเป็น MK นะ การยิงก็จะประมาณนี้นะทุกคน เซต50แล้วก็หน้าตาเซตก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน จะเป็นทีสหนวดดำนะทุกคน นี่เซต50แล้วก็ต่อไปจะเป็น150นะครับทุกคน150ปืนจะ damage 450นะครับทุกคน การยิงจะประมาณนี้นะ แล้วก็หน้าตาเซตก็จะประมาณนี้นะครับผม สำหรับ150นะเซตมัน bug นะครับทุกคน แล้วก็ต่อไปจะเป็น300 Enel นะครับทุกคนปืนจะ damage 550นะครับผม ปืนก็หน้าตาจะประมาณนี้นะทุกคนการยิงก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ คนน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะเอเนล ประมาณนี้นะครับทุกคน เท่นะในเรื่องวันพีซอ่ะ แล้วต่อไปก็จะเป็นเซตพันนะครับทุกคน เซตพันปืนจะ damage 730นะครับทุกคน หน้าตาปืนก็จะประมาณนี้นะกล้องมัน bug นะครับผม การยิงจะประมาณนี้นะครับทุกคน หรือว่าผมต้องซื้อคูณ8ใส่มันจะได้ไม่ bug จริงด้วย ส่วนหน้าตาเซตผมว่ามันคล้ายกับเซตพันเก่านะทุกคนเนี่ยเห็นปะมันคล้ายๆกันเลยนะ นี่นะครับทุกคน แล้วก็ต่อไปจะเป็นเซต 1,500 นะครับทุกคน 1,500 เนี่ยปืนจะ damage 830 นะครับผมเป็น MK อีกเช่นเคยนะ การยิงจะประมาณนี้นะครับผม ลั่นไวขึ้นเลยนะทุกคน หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม หน้าตาเซตจะประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วก็ต่อไปจะเป็นเซต 3,000 นะครับทุกคน 3,000 จะเป็นซอง 20 นัดนะครับทุกคน มันจะ damage 140 นะ 140 คูณ 8 นะครับทุกคน ดูหน้าตามัน โคตรลั่นอ่ะ ดูดิ แล้วประเด็นคือมันควงด้วย แล้วมีเอฟเฟกต์ด้วยทุกคน สำคัญมันเป็น 20 นัดนะ ดูดิ โอ้ย อย่างลั่น นี่หน้าตาจะประมาณนี้นะครับผม นี่ แล้วก็ วงนี้จะเป็น มีปืน 3,000 อีกเช่นเคยนะครับผม ปืน 3,000 จะเป็นลูกซองนะครับทุกคน damage 155 นะครับผม 20 นัดยิงรัวนะครับทุกคน หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม เป็นพกนะจะเป็นลูกซอง การยิงจะประมาณนี้นะครับทุกคน โอ้มันลั่นไปกว่าปืน 2,000 อีก เอฟเฟกต์ยังสวยทุกคนดูเดี๋ยวเห็นปะ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมก็จะไป รีวิวการเปิดกล่องแล้วก็อะไรให้ดูนะครับผม ตัวที่ผมเล่นนั้นจะเป็นตัวละคร 5,000 ใหม่นะครับทุกคน ก็เดี๋ยวไปดูการเปิดกล่องกันเลยดีกว่านะครับผมไปทุกคน เริ่มจากกล่อง 50 กันก่อนนะ ไปกันเลยยาวๆ จะได้อะไรบ้าง ชิวๆครับทุกคน นี่ไง 300 ออกแล้ว ถึงระดับ 2S นะครับทุกคน แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวมาดูกันชิวๆยาวๆ แต่ผมว่าโอกาสมัน ยากนะทุกคน 2S อะ ไปต่อครับผม เรื่อยๆ ตัวละคร 300 ออก ตัวละครนี่ไงกระเป๋า 2S มาแล้วทุกคน โอ้ยโคตรแรด้วย นี่อุ้ยหัวพันออกแล้วครับผม ไม่ถึงเขียนว่าโคตรแรอะ หายากเหรอ ขอลองใส่สิ ชิวๆครับทุกคน แป๊บหนึ่งนะครับ โคตรเท่กระเป๋าปีกนกโคตรแร ผมเห็นมันเขียนอยู่ตรงหน้ากล่องนะทุกคน คนเมื่อกี้ผมเผลอพับจอนะ ยาวๆหัว300ออก ส่วนมากจะเป็นพวก150 50แล้วก็300นะทุกคน ผมว่านั้นเป็นกล่อง50แล้วนะทุกคน มันก็ไม่ได้ดีมากนะ ปะ300ออก เฮ้ยตัวละคร500ครับทุกคน ก่อนนะได้หัวพันกับอันนี้มาอย่างละชิ้นนะทุกคน แต่ว่าพันก็ออกยากนะครับผมเห็นนั้นมันสุ่มถึงละ300แล้วก็ SS บวกสุดแล นี่ไงกระเป๋าออกมาอีกแล้วโคตรแล ออกแต่กระเป๋าผมอยากเห็นหน้าตาเซตอะมันเป็นยังไงนะ แต่ประเด็นเอ้ยหัวอะไรอะ มันคือหัวอะไรทุกคน แล้วมันไม่ได้เขียนไว้ด้วย หัว 2S หรือเปล่าวะ ผมไม่แน่ใจนะแต่พอมันใส่กับตัวละครโคตรเท่อะ ดูดิ ต้องใส่กับตัวละครแม่งโคตรเท่อะทุกคน ยาวๆไปครับทุกคนชิวๆ อุ้ย FK พานออกแล้วนี่ไงทุกคน คือพานออกละ damage 730จะบอกน้องออกพันชิ้นเดียวอ่ะ ทำไมโปรที่แล้วผมเปิดได้พันเยอะจังอ่ะหรือว่าดวงผมมันซวยวะทุกคน โอ้ดวงไอโกโจเนาะ ทำไมดวงมันเป็นอย่างนี้ ดูดิทุกคนพันแทบไม่ออกเลยอ่ะ โอ้นี่หัวพันออกอีกแล้ว โอ้โกโจดวงซวยเกิน ทำไมดวงเป็นอย่างนี้อ่ะ พันสองชิ้นอ่ะนี่ไงพูดถึงมันมาเลย พูดถึงมันก็มาเลยทุกคน วันนี้ไงปืนกับหัวมาแล้ว พูดถึงมันก็มาให้เลยครับผม ชิวครับทุกคน อันนี้แบบมันเป็นกล่องกากนะครับทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกล่องไฮไลท์กันนะ กล่องละ500 บาทนะครับผม สองกล่องสุดท้าย นี่ผมอยากรู้มันคือหัวอะไรวะทุกคนเนี่ย หัว 2S หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ น่าจะหัว 2S นะครับทุกคน มาครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกล่องไฮไลท์กันดีกว่านะ6กล่องนะครับผมกล่องละ500นะครับทุกคนสุ่มตั้งแต่ 2S ถึง 3,000 ไม่ปรับสถานะนะทุกคน กล่องแรก1 2 3อุ้ย หน้าไม้ 3,000อุ้ยกล่องแรก ไงทุกคน กล่อง2ปืนพก 3S กล่อง3จริงด้วยเป็น 2S นะครับทุกคน กล่องที่4อุ้ยตัว assassin กล่องที่5โอ้ตัว assassin EX ครับทุกคน เป็นเซต EX นะ1กล่องสุดท้าย2โอ้โหปืนพก อุ้ยได้ EX มาทุกคนถือว่าดีนะ แล้วมาเขียนว่า EX นะครับทุกคน แล้วก็หน้าไม้ 3,000 นะครับทุกคนผมว่า โกงเอาเรื่องนะ damage 1,200เนี่ยทุกคน ผมว่ามันรัวด้วย มีคนไหมวะ ไม่มีคนเดี๋ยวผม drop ให้ดูนะเป็นอย่างนี้นะครับทุกคน นี่โคตรเท่อะเปิดได้ไงวะเนี่ย มีเขียนอะไรปะ อุ้ยหน้าไม้ใหม่ด้วยทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวไว้เจอกันใน EP หน้านะครับทุกคนใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวีดัสสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ